มีบ้านอยู่ใกล้ๆทุ่งนา
วันนั้นขับ วันนั้นขับคันสีเขียวมาใช่ไหม
ร่มรื่น
ใช่ปะ
ใช่ เจ็บตูด
เสร็จแล้วใหม่ก็ไปต่อนี่ต่อฮะ
โอ้ย
โอ้ย
ยิ่ง
แล้วนี่ก็ให้ดีต่อให้ใช่ไหม
ลึกมากเลยนะเนี่ย
หืม
ลึกมากเลย หรือว่ามันเป็นทางลัดเลาะ
รถหลอกค่ะ
เนี่ยขนาดเนี้ย ใช่นี่ปะ
อ้าว ปิดไปแล้วอ่ะ ไม่ใช่ปะเดี๋ยวนะ
ใช่ ลองขับ
เน็ตเป็นทะเล ขอขอโทษแฟนคลับด้วยค่ะ
ว่าข้างหน้าบ้านที่จอดรถเยอะ
ยางตรงไปอีก แล้วมันจะเป็นทางกระยึก เฮ้ย เลยป่ะนี่ เดี๋ยวเราขับเลย ต้องกลับรถ
ต้องเลี้ยวขวาเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
น่าถ่ายรูปนะตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ หน้าถ่ายรูป
ไม่ไม่ ไม่จะถ่าย เอ็ม วี อะไรไหมหรือลง
หน้าเอาหน้าไปแนบ
เนี่ยตรงเนี้ย
ลงไหมเดี๋ยวดีทีบลงให้
ไม่เอาเสียบ
ตรงนี้น่าถ่ายรูป
ขึ้นไปนอนบนเขาอะไปค้างวันศุกร์แล้วก็กลับวันเสาร์อะ
ถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินที่สุราษฎร์อ่ะ
<laughs> บายบายสุราษฎร์ เน็ตเป็นทะเล
อยากอยาก
ไม่ใช่ไม่ผิดน่าจะซ้ายใช่ไหม เออใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ไหม
คือทุกสิ่ง ที่ทำให้เน็ตไม่เหงา อืม โอ้โหคุณยายไม่ร้อนเหรอ
เหมือนใหม่ตอนแก่ใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่
เดินถือไม้แล้วลาตีมที่เข้าบ้านใช่ไหม
ไม่หรอกปล่อยแล้วตอนนั้นอะ
อ่าใช่ไหม ใช่ไหม
ปล่อยจะนอนจะไปนอนศาลาวัดก็ปล่อย
แล้วร้านอยู่ซ้าย
นั่นไงเห็นสีชมพูแล้วของมือ มีอยู่สิบห้าดอก
เอ้ย <laughs> มีอยู่สิบกอ ทำไมถ่ายรูปมาได้สวยขนาดนั้น
ขนาดแม่ผมไม่ถ่ายไม่สวย โอ้โหคนเยอะชิบเป่ง
หรอ
เออในโดมนั่นน่ะแหลมๆอ่ะ
นี่ไงมันมันแบบแห่แหนกันมาไง
เอาจริงๆนะทุ่งหญ้าน่าถ่ายทุ่งข้าวน่าถ่าย
จริง คือในรูปสีมันสดนะ ชมพูไปเลย
ก็แต่งขึ้นมา
ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เรามาถึงชาทาธรรมชาติ ชาทา โห โอ้โอ
โอ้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 